สิบ และ สิบเอ็ด ประกอบไปด้วย ภูมิภูมิสิทธิ์วงสมบูรณ์จาก เอ เอฟ สิบเอ็ด มุกปัทพรสิติรักษ์นภาจาก เอ เอฟ สิบเอ็ด ปูนปรัชรัตัญยู เอ เอฟ สิบเอ็ด เอมสาธิดา ปิ่นสิงห์ชัย เอ เอฟ สิบเอ็ด แม็กวัดจิตกล้า เอ เอฟ สิบเอ็ด หงหยกจันสกร กิติวัฒนากรจาก เอ เอฟ สิบเอ็ด ซันนี่เศรษฐรัตน์ชัยสอนสรายุทธจาก เอ เอฟ เก้า แนนจิราภาจิตระเบียบจาก เอ เอฟ สิบ เหินฟ้าสรวิทย์บุญมากจาก เอ เอฟ สิบ จักรจันทร์สิริพัฒสอนสามงามมีจาก เอ เอฟ สิบเอ็ด บีมกรกรทัศน์สมบูรณ์ธรรมจาก เอ เอฟ สิบ และเบลศิรวี จิระฮิรันชาติจาก เอ เอฟ สิบ
เอมโดนจั่นบังเอ้ยหงหยกบัง โหแครี่มาก
ค่ะ